มาดูกระแสของลาบูบูตุ๊กตา art toy และก็ art toy อีกหลาย ๆ เจ้าที่มูลค่าทะลุหมื่นล้านดอลลาร์ไปแล้ว art toy เป็นสินค้าที่น่าจับตามองที่สุดแห่งยุคจากแนวโน้มการขยายตัวของตลาดโลก ในขณะเดียวกัน art toy ก็มีทั้งสัญชาติไทยและของต่างประเทศ มีหลากหลายนะครับ แต่ที่เรารู้จักกันดีก็จะเป็นลาบูบูที่คุณลิซ่าแบ็คพิงค์ถือนั่นเอง อันนี้ก็ถือเป็น art toy อย่างหนึ่งแต่เพียงอาจจะเป็นพวงกุญแจ โดยกระทรวงพาณิชย์ได้มีการรายงานว่านับเป็นสัญญาณที่ดีนะครับที่มีผลงาน art toy ของไทยเนี่ยนะครับส่งไปขายทั่วโลก โดยศิลปินคนไทย มีการสอดแทรกศิลปะวัฒนธรรมไทยในการออกแบบการสร้างสรรค์ผลงานร่วมกับศิลปิน หรือตัวละครที่มีชื่อเสียงและนำความเชื่อต่างๆนี้มาประกอบลงในการออกแบบ เช่น art toy พระพิฆเนศเออเนี่ยน่าสนใจพระพิฆเนศที่เป็นแบบ ตุ๊กตาน่ารักน่ารักสีชมพูอ่ะที่เห็นกันอยู่นะ แล้วก็บางอันก็อาจจะไปทำเป็นอย่างอื่น art toy แมวกวัก art toy แมวกวักก็มีแล้วครับเดี๋ยวนี้ก็ยังสามารถเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ ส่งเสริมการท่องเที่ยวการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ของไทยได้นะครับ เนื่องจากว่า art toy หรือกล่องสุ่มไม่ใช่แค่ของสะสม แต่เป็นสินทรัพย์ตามผมมาดีกว่าทำไมมันถึงกลายเป็นสินทรัพย์ได้ล่ะ art toy เนี่ย โดย art toy เนี่ยนะครับที่ไม่ใช่เป็นเพียงของเล่นหรือของสะสมเท่านั้น แต่เป็นหนึ่งในสินค้าที่ผู้ซื้อสามารถนำมาใช้ตกแต่งภายในที่อยู่อาศัย ถือเป็นงานศิลปะที่บ่งบอกถึงรสนิยมของคนที่มีลาโอ้ไม่ใช่ลาบูบู art toy อยู่ที่บ้านสำหรับนโยบายและยุทธศาสตร์ทางการค้านะครับที่เขาเพิ่มมูลค่าสินค้าตลาด art toy จนมีการเติบโตอย่างมากในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา เพราะว่าคน Gen Z กลุ่มคนที่เกิดตั้งแต่ปี สามสิบแปด เป็นต้นมา สองห้าสามแปด นะ กลุ่มพนักงานออฟฟิศและกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นผู้หญิงมีความชื่นชอบในของน่ารักน่ารักแบบนี้อยู่แล้ว ถ้าเราไปดูที่เขามีการวิจัยกันมานะเขาบอกว่ามูลค่าตลาด art toy ทั่วโลกเนี่ยคาดว่าในปี เจ็ดสิบสาม เนี่ยนะครับคาดว่าในปี เจ็ดสิบสาม เนี่ยนะครับอาจจะมีถึงมูลค่ากว่าหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สามแสนล้านบาท แต่ว่านี่คือมูลค่าทั่วโลกนะโดยสินค้าที่มีการสะสม art toy เยอะที่สุดครับก็จะเป็นจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ โดยเฉพาะจีนที่ขาย art toy ปริมาณเยอะที่สุดและราคาถูกที่สุด art toy ของเจ้าอื่นเนี่ยอาจจะราคา สองสาม พัน มาเจอ art toy จีน สองร้อย โดนตบเรียบครับ สองพัน กับ สองร้อย คุณซื้ออะไรครับแหมไม่ต้องพูดถึงเรื่องกฎหมายลิขสิทธิ์นะครับ เพราะว่าเขาทำปลอมมาอยู่แล้ว